1 2 3ครับ
ครับพี่น้องชาวเทศบาลนะครับ เราก็เป็นที่ทราบดีว่าเราได้รับพายุ depression ของเซนกาที่เข้ามาในช่วงของเมื่อวาน แล้วก็ต่อเนื่องถึงวันนี้นะ27 แล้วก็อีกลูกหนึ่งที่กำลังจะตามมาอยู่นะ ซึ่งเฝ้าติดตามอยู่นั่นคือ พายุลูกเนซัตนะครับ ซึ่งก็กำลังติดตามอยู่ ในช่วงนี้ก็ต้องขออนุญาตทางพี่น้องประชาชนนะครับ ด้วยความห่วงใย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำท่วมขังที่ระบายไม่ทัน ตลอดต้นไม้พายุที่ล้มพัดพาดสายไฟ แล้วก็เสาไฟล้มต่างๆ ซึ่งก็มีหลายพื้นที่ แล้วก็น้ำท่วมขัง ซึ่งทางเทศบาลด้วยความห่วงใยทีมงานปฏิบัติงานด้วยเวลาตลอด 24 ชั่วโมงในการดูแลนะครับ แล้วก็ต้องขอกราบเรียนว่าในสภาพโดยทั่วไปแล้ว ถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันของอีสานที่โดนพายุนะครับ ลูกนี้เข้ามาเนี่ย เราได้มีการระบบระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพนะครับ คือประตูฝายน้ำล้นที่วัดบุรพาภิราม มีการเร่งระบายน้ำได้ ในช่วงวันที่ผ่านมาก็คือวันที่ 26 เราก็เห็นว่าระดับน้ำสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 70 เซนนะครับ คือสูงกว่าระดับสันฝาย 70 เซน แต่สูงระดับนี้ก็คือยังไม่เอ่อล้นเข้ามาในเขตถนนอะไรต่างๆนะครับ ก็มีการระบายน้ำได้จะเป็นอย่างดี แต่จะมีปัญหารอยต่อระหว่างเทศบาลเรากับพื้นที่อบต.เหนือเมืองและรอบเมืองนะครับ แล้วก็ดงลานบางส่วน ที่เป็นพื้นที่ที่มีระดับต่ำแล้วก็มีระบบระบายที่ไม่สามารถจะเชื่อมโยงกันได้นะครับ ก็ทำให้มีพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก ซึ่งเรื่องเหล่านี้ทางคณะผู้บริหารตลอดจนพนักงานเทศบาลทุกคนนะได้ทุ่มเทแล้วก็ได้ทำงานปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมงหมุนเวียนเปลี่ยนกะ แล้วก็ไปช่วยเหลือพี่น้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือการที่ให้บริการถุงทรายกระสอบทราย เพื่อไปแก้ไขปัญหาน้ำที่จะทะลักเข้าบ้านนะครับ หรือบางบ้านที่อยู่ในที่ต่ำที่ลุ่มก็เอา เครื่องสูบน้ำหาบหามไปช่วยระบายน้ำออกเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ก็ด้วยความห่วงใยถ้ามีอะไรที่ท่านเดือดร้อนนะครับ ที่จะขอความช่วยเหลือหรือ แจ้งข่าวในเรื่องของเหตุต่างๆ ก็สามารถโทรแจ้งไปที่งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลนะตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หมายเลข call center หมายเลขด่วนก็คือ 1132 หรือเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 043 512 199 นะครับ หรือเบอร์ด่วน 199 ก็ได้นะครับ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ก็ขอแสดงความห่วงใยและก็ต้องขออภัยกับพ่อแม่พี่น้องหลายท่านที่เราไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ เราก็พยายามแก้ไขปัญหาที่กรณีเร่งด่วนสำคัญ เช่นต้นไม้ล้มทับบ้าน ต้นไม้ล้มทับถนน หรือในเรื่องของต้นไม้ล้มพาดสายไฟฟ้า แล้วก็เสาไฟฟ้าหักโค่นลงมาอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องไฟสัญญาณจราจรอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องขอ แสดงความห่วงใยแล้วก็ขออภัยในกรณีที่ไม่สามารถบริการได้อย่างทั่วถึงนะครับ และถ้ามีเรื่องอะไรที่จำเป็นเร่งด่วนก็สามารถโทรแจ้งไปที่งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยได้ตลอดเวลานะครับ ก็ขอขอบพระคุณครับ